เออสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ก็ได้อยู่กับจีวร
สวัสดีค่ะค่ะ
Channel นะครับ แล้วก็นี่คือไฟเดย์นะครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับลูก
นี่ก็คือเป็น
วันนี้วันนี้น้องจีวรจะมาทำอะไรครับ
ผู้ร่วม ทำไข่เจียวนะครับ ที่เป็นฟองเล็กๆนะครับ
ทำไข่เจียว หนึ่งฟอง
ผม ใช่ครับผม
กินคนเดียว
ใช่ครับ
โอเค
ลองดูกันครับ
โอเค ขั้นตอนแรกทำไงครับ
ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เรานะครับ จับไข่แบบนี้ครับจึ๊บอุ๊ยไม่เป็นไรครับ นี่นะครับ เทลงไปนะครับ แล้วก็เอ่อขยะ ขยะอยู่ไหน
อ่าวางไว้ข้างๆเลยครับลูก
เออ นี่นะครับ
อ่าวางไว้ข้างๆตรงนี้นะคะ
แต่ว่าเปลือกไข่มันอยู่ไหนไม่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว
อ่า อ่าเปลือกไข่หยิบออกมาครับ
เดี๋ยว นี่ครับ ลูกผู้ชายต้องกล้า
โอเค
เดี๋ยวขอล้างมือก่อนเลยนะครับ
อ่า
มือเดี่ยวมากนะครับ แต่ว่า
อ่า โอเค ไปล้างมือครับ
รอสักครู่นะครับ one minute
ไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวเค็มครับ
เดี๋ยวให้คุณแม่ลองจับสักนิดสักหน่อยนะ
โอเค
อุ้ยเยอะไปไหนไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
โอเคครับ
กินเผื่อมันจะเป็นถ้างั้นเราก็เริ่มตีเลยครับทุกคนเห็นยังครับถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้เนี่ยก็คือน่าจะเทได้นะครับ แต่ว่าต้องคนให้ครบหนึ่งนาทีนะครับ
หนึ่งนาทีเลยนะครับ
ใช่ครับ ถ้าเกิดห้านาทีโอ้โห เป็นไข่ยักษ์แน่นอนครับ
ขั้นตอนต่อไปทำอะไรครับ
ห้า
อ่า
สี่สามสองหนึ่งศูนย์อ่ะหมดเวลาไม่เป็นไร
อันนั่นไง นั่นไง แสดงว่าตีแรงเกินไปใช่ไหมครับ
ไม่เป็นไร
อ่า ขั้นตอนต่อไปครับ
แล้วก็ต้องเทน้ำมันครับ แต่ว่า
อ่าแม่จุดแก๊สให้แล้วครับ
น้องๆหนู แต่ว่าน้องๆหนูๆนะครับ ก็อยากควรที่จะทำเองนะครับ เพราะว่าประกายไฟของนี่เนี่ยมันแรงนะครับแต่ว่าออโต้เนี่ยแรงมาก
มันอันตรายใช่ไหมลูก โอเค ต่อไปใส่น้ำมันครับ
อุ้ยมันเหนียวมาก
ไม่เป็นไรลูก เดี๋ยวไปล้างมือเอ้ย
มันลื่นอ่ะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพึ่ง โอเค อ่า พอครับ
เดี๋ยวไปล้างมือก่อนครับเพราะว่ามันเป็นพืชถ่อต่ออันตรายนะครับ เพราะว่ามันมีประกายไฟที่ผลิตจากโรงงานด้วยนะครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเราทำอะไร เราให้น้ำมันเดือด ใช่ไหม ทำอะไรต่อครับ
อืม
ทำอะไรต่อครับ
จากนั้นนะครับเรานะครับก็
เดี๋ยว
เตรียมตัวนะครับ
ต้องทำไงรอน้ำมันเดือดก่อนป่ะครับ หรือยังไง
ใช่ครับ รอสักหนึ่งนาทีนะครับ
อืม อ่ารอแป๊บนึงนะครับ น้ำมันยังไม่เดือดใช่ไหม
หนึ่งนาทีผ่านไป
เริ่มร้อนยังครับน้ำมัน
เออร้อนประมาณปานกลางครับ
อ๋อ จะใส่ใส่ได้ยังครับ หรือต้องรอก่อนครับ
เออเราสักอีกแป๊บหนึ่งนะครับ ก็น่าจะสุกเอ้ยน่าจะเหลือแล้วครับน้ำมันอะไรสุก
อ่า
ดูสิร้อนแล้วครับร้อนแล้ว
โอเค
เดี๋ยวคุณแม่ช่วยนี้นะครับไม่ต้องกลัวอะไรนะครับเพราะว่ามันคุณแม่ช่วยจับให้
อ่าเทแล้ว โอเคครับผม
เอาค้างแค่ที่เราถนัด
เท อ่า ข้างที่เราถนัดครับผม เทเลยครับ
ระวังไข่กระเด็นนะครับ
อ่าโอเคครับ อ่า
นี่ครับเป็นไงครับสวยมากเลยครับ
อ่า
ผมลงค่าสวยนะครับเป็นเป็นทุนมาก เดี๋ยวให้ตรงข้างล่างมันสุกก่อนครับ นี่คนลาวา ลาวาดิวิชั่น ไม่เกี่ยวอุ้ย ทุกคนเห็นไหมครับถ้าเกิดเราทำเนี่ย ห้ามเล่นเด็ดขาดนะครับเพราะว่าในเป็นการทำนะครับ ตรงไม่ไม่เดี๋ยวผมขอเอาอันนี้เอาออกนะครับ เราจะพลิกแล้วนะครับ อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมให้คุณแม่มาช่วยดูนะ อุ้ย คุณน้ำมันมันดุมากครับ เดี๋ยวให้คุณแม่มาช่วยหน่อยคุณแม่ครับมาช่วยหน่อยครับ โอ้ติดเลยติด ติดอะ
อ่ามาครับ ใส่ครับ
โอ้
โอ้ว้าว
โอ้ยลุงท่าสวยเลย เอาเอา
สุกยังครับ
ทุกคนดูครับมันติดบั๊กมันติดบั๊กครับ
อืม อือฮึ
ติดบั๊กในกับ Roblox
อือฮึ
ผมต้องติด Robux
อือหือโอเค
Robux ที่จริงมันไม่มีนะครับ
สุกไหมครับ
ที่จริงของ
สุกไหมครับ
Robux เนี่ยสิบ Robux นะครับก็คือ หนึ่งสี่หมื่นเก้าสิบเก้าแพงมาก
สุกแล้วตักใส่ชามได้เลยครับว้า
โอ้
ว อ่าตักใส่ชามเลยครับ
นั่นไม่ใช่ปลาเค็มปลาทูน่าหรือเปล่าเนี่ย
โอเค อ่า
นี่ครับ
เรียบร้อยครับไข่เจียวอ่ะ
เสร็จแล้วนะครับ
ถือดีๆครับลงลูก
อืมดูไฟดูไฟลวก นี่ครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปกินที่บ้านกันดูนะครับเพราะว่า
นี่ช้อนช้อนครับลูกอ่ะ
โอเค
อ่ะถือดีๆครับ
เดี๋ยวให้คุณแม่ถือให้ดีกว่า
อ่ะ อ่ะแม่ถือให้ ร้อนนะครับอ่ะเดี๋ยวชิมไหนชิมสิ
ผมเคยแต่ก่อนครับผมต้องหั่นพิซซ่า
ฮะ
เฮ้ยไม่ไม่ไม่ นี่ เอา เป็นไงครับสวยไหมครับ
อ่าร้อนนะครับร้อนไหมลูกถ้าร้อนต้องต้องเป่าก่อนนะครับ
เป่าแบบมีโคตรเรื่องหมู
อ่าแล้วไปหาพ่อ ร้อนไหม
อืมอร่อยครับ
ไข่เจียวฝีมือตัวเองเป็นไงบ้างครับไหนบอกเพื่อนๆดิ
อร่อยมากครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ช่วยกดไลค์ให้ถึงพันไลค์นะครับ
อ่ะ
คุณแม่ลองชิมดูครับ
อ๋อครับ หืมอร่อยอ่ะ
อร่อยมากครับ
อืมอ่ะเราชิมเสร็จแล้วบ๊ายบาย <laughs> เอาเคี้ยวให้หมดก่อนครับ
อิ่ม
อิ่มอิ่มเลยเหรอ
ถ้าคอมเมนต์ในใต้ลิงก์นะครับเดี๋ยวผมนะครับจะไปดูให้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะบ๊ายบายอ๋อกินต่ออ่ะ
ขอกินต่อก่อนหิว
โอ้โห
กินตรงนี้ละไม่ต้องเข้าบ้านแล้ว ช่วยกดไลค์ให้ด้วย